สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ อ๋อยังไงดีวะ <laughs> จะแจ้งนิดนึง วันอาทิตย์ที่3อะค่ะ ยังมีคิวว่างอยู่นะคะ ใครที่สนใจเจอดูดวงส่วนตัวกับบริษัทก็สามารถจองคิวได้เลย น่าจะเหลือประมาณ 4 คิวหรือว่า 4 หรือ 5 คิวไม่รู้ลองดูนะคะ แอดมาที่ ID Line นี้ได้เลยนะจ๊ะ เพื่อเช็คคิว แล้วก็จองคิว โอเคเนาะ คนที่คุยแอดมินก็คือชื่อพี่น้ำปั่นนะคะ โอเค มาดูค่ะว่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกช่วงที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง <coughs> The Tower Two of Cups ค่ะ 2 ถ้วย Ace of Pentacles 1 เหรียญ Five of Wands 5 ไม้เท้า แล้วก็ Three of Swords 3 ดาบ <coughs> สำหรับชาวกอง <laughs> ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนที่คุณคุยนึกถึงนะคะจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินมังกรผสมกัน แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุม ดูจากสภาพอารมณ์ความรู้สึกที่ผ่านมา น่าจะสะบักสะบอมอะค่ะคุณอะมันเหมือนแบบเกิดความเสียใจบอบช้ำเสียความรู้สึกหรือความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยมันมีการ จะบอกย่อยสลายก็อะไรอยู่ แต่มันเหมือนแบบว่าความสัมพันธ์ที่เคยมีมันมีการพังค่ะ มันมีการสูญเสีย มันมีการเลือกที่จะ ตัดความรู้สึก หรืออารมณ์แบบระเบิดอะเพราะว่ามันมีความขัดแย้งระหว่างตัวคุณกับคนที่คุณนึกถึงอยู่ มันเป็นอะไรที่ ระเบิดแบบเนี้ยมันทำให้เกิดความเสียหายทั้งที่จริงๆแล้วคุณกับเขาเนี่ยมันมีความรักหรือรู้สึกอะไรกันค่อนข้างมาก หรือบางทีตัวคุณค่อนข้างจะเอ็นดูแล้วก็รักคนคนนี้มากๆ จริงๆคุณมีความคิดที่อยากจะจริงจังหรือว่า ค่อนข้างที่จะโอเคอะไรกับเขาอะค่ะ แต่พอสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะมันเหมือน คนที่เรารู้สึกมากๆทำให้เราเสียใจมันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะรุนแรง เนื่องจากความไม่เข้าใจกันแล้วบางทีการกระทำหรืออะไรบางอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียใจอะแล้วเราเลือกที่จะออกจากตรงนี้ไปเลยอะไรแบบเนี้ย มาดูว่า คนที่ชาวท่าน้ำกรกฎมีพิจิกนึกถึงช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นไงมา The Sun The Death King of Wands ราชาถือไม้เท้า Nine Pentacle 9เหรียญ แล้วก็ The Temperance สำหรับนะคะ คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึงเนี่ย บางทีเนี่ยมันเป็น feeling ของแบบว่า สถานการณ์มันมีการจบอะไรกันไปนะคะ เพราะว่าบางทีคนที่คุณคุยเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนมีชื่อเสียง หรือเป็นคนเป็นที่รู้จักหรือเขาเรียกอะไรอะมีความโดดเด่นอะไรในตัวเองพอสมควร สถานการณ์ที่ผ่านมาคนคนนี้ มัน จบความรู้สึกจบความสัมพันธ์อะไรไป แล้วเขาอยู่ในช่วงของการที่เขาก็ฮีลตัวเอง ด้วยการที่ก็ ยืนหยัดอยู่กับตัวเองหรือว่า มีความสุขอะไรได้ด้วยตัวเองอะค่ะ คือถ้าความสัมพันธ์มันจะจบไม่ได้มีความรักอะไร แต่เขารู้สึกว่าเขา ก็ยังสามารถที่จะหาความสุข ในเรื่องอื่นๆได้ อาทิเช่น ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของการที่จะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ เพื่อฮีลความรู้สึกเขา ให้ตัวเขาเองมีความสุข คือ มันจะยังไงดีอะ คือแต่ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ของ ที่ชาวท่าน้ำเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เจ็บปวดอะไรได้ขนาดนี้แต่ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากการที่คุณจบเองหรือเป็นคนคนนี้ที่เขาจบแล้วไม่สานต่อกับคุณ มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เพราะว่ามันมีความขัดแย้ง แต่คุณก็มองว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่คุณก็รักอะ แต่บางทีมันเกิดความสร้างความเจ็บปวดอะไรขึ้นมันเลยทำให้เกิดการแบบเปลี่ยนแปลงแล้วก็เลือกที่จะหยุดในความสัมพันธ์ บางที มันเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่คิดที่จะไปต่อแล้วเพราะไม่อยากจะเจ็บปวดอะไรกับความรู้สึกนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ดูแล้วเหมือนคนที่ ชาวท่าน้ำกรกฎมีนพิจิกถึงเขาจะเป็นฟีลประมาณว่า มันก็ไม่ใช่ว่า ไม่เจ็บนะ แต่แค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจบแล้วอะเขาเลือกที่จะโฟกัสตัวเองที่จะแบบว่าถ้ามันมีความรู้สึก ถ้ามันมีเขาเรียกอะไรว่า ถ้าพูดคุยกันมีความสัมพันธ์กัน แต่มันทำให้เสียใจอะเขาเลือกที่จะอยู่กับตัวเองแล้วสร้างความสุขให้กับตัวเองเสียยังดีกว่า ประมาณเนี้ยมันเป็นฟีลประมาณเนี้ยเดี๋ยวดูสิ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงของเดือนธันวาคม 66 เป็นไงคะมา The Devil Ten of Wands 10 ไม้เท้าค่ะ The Sun Eight of Swords 8 ดาบ Nine of Cups อัศวินถือถ้วย แสดงว่าชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกตัวคุณเองอะ ให้สาว่ามันยังไม่ได้มีการ ออกมาหรือจบความสัมพันธ์ขนาดนั้นต่อให้ความสัมพันธ์มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปแล้วนะ The Devil เกิดขึ้นแสดงว่ามันยังเป็นอารมณ์ที่คุณยังคุกรุ่นหรือยังหาทางออก หาคำตอบอะไรกับความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ มันจะเป็นฟีลประมาณว่าอาจจะคิดถึงคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยแหละบางทีเราอยากจะมีการง้อหรืออยากจะพูดคุยอะไรกับเขาแต่มันอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนิดนึงเพราะว่า มันเหมือนอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ดูไม่กล้าที่จะทำบางทีอยากจะมีความสุขอะไรในความสัมพันธ์แต่ก็รู้ตัวอยู่ว่ามันยากเหลือเกินที่จะได้รับการให้อภัยเหรอมันยากเหลือเกินที่จะเปล่งจะกระทำ จะบอกว่าเรายังรักเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างจะอึดอัดในช่วงเดือนธันวาคมนะคือคุณเหมือนเป็นโลมาว่าถูกกักขังหรือบางทีอารมณ์ของเราอ่ะมันยังมีความรู้สึกที่ยังไม่ได้ตัดจากเขาขนาดนั้นแล้วมันก็อยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหลือเกินที่อยากจะมีความสุขกับเขาอยากจะเข้าหาเขาแต่เราไม่กล้าที่จะเข้าหาเพราะเรา มันเหมือนเราทำตัวไม่ถูกเราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้วเขาจะโอเคอะไรกับเราไหมอะไรเงี้ย ดูมีความโหยหรือนึกถึงคนคนนั้นอยู่นะคะ ไอ้สาบอกไปแล้วหรือยังนะว่า คลิปนี้มันเป็นคลิป ดูดวงโดยทั่วไปอะค่ะมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนแล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้โอเคปะ มาดูซิว่า คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกถึงสถานการณ์ของเราเขาในช่วงเดือนธันวาคม66เป็นไง Six of Swords 6 ดาบ Six of Cups 6 ถ้วย Seven of Wands 7 ไม้เท้า Six of Pentacles 6 เหรียญแล้วก็ Two of Wands 2 ไม้เท้า สำหรับคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึงสถานการณ์ของเขาในช่วงของเดือนธันวาคม 66อ่ะมันจะ เหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาดู เรื่อยๆหรือบางทีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เขาเป็นฟีลแบบ เรื่อยๆกับชีวิตอ่ะ มันอาจจะมีการ รอที่อยากจะ take care หรือขอโอกาสแต่บางทีมันอาจจะต้องมีการสู้นิดนึงหรือบางทีเขาดูระวังตัวกับความสัมพันธ์เก่าๆหรือคนเก่าๆที่จะเข้ามาหาเขาด้วยสิ มันเหมือนเขาแบบพยายามจะ move ตัวเองออกไปจาก ที่ที่ใหม่ ออกจากที่ที่เก่าเพื่อไปเผชิญอะไรกับสิ่งใหม่ๆถึงแม้ว่ามันอาจจะมีการมองอยู่ไกลๆหรือว่าก็ยังคอยดูคอยสังเกตอยู่แต่เขาก็ยังรู้สึกว่า ยังดูไม่ค่อยไว้ใจกับความสัมพันธ์ที่จะกลับมา อะไรอย่างเงี้ย มันบางทีก็อาจจะรู้สึกว่าโอเคอาจจะมีคนอยากจะขอโอกาสอะไรเขาหรืออยากจะต้องการความรู้สึกอะไรจากเขาแต่เขาดูเหมือนยังไม่ได้พร้อมกับการที่จะกลับไปหรือว่า ต่อให้มันจะมีความคิดถึงอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาดูนิ่งๆแล้วอาจจะไม่ได้ มีการให้เข้าหาอะไรง่ายๆอ่ะซึ่งคนที่จะเข้าหาเขาก็อาจจะต้องสู้ชีวิตนิดนึงอ่ะเพราะเขาดูอาจจะไม่ได้เปิดโอกาสอะไรขนาดนั้นแต่เขาก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรวะเหมือนเขาก็ใช้ชีวิตในแบบที่ว่ามีน้ำใจหรืออะไรคือถ้าบางทีอ่ะพูดคุยอะไรกันในแง่ปกติก็ได้แต่ถ้ากลับมารักกัน หรือกลับมาดีกันในสมมติว่าเขาเองดูไม่ได้เปิดโอกาสขนาดนั้นนะคะ เพราะเหมือนเขา ดูจะ move ตัวเองออกมาแบบไม่อยากอยู่กับความเจ็บปวดอีกแล้วไม่อยาก กลับไปให้อภัยแล้วก็มารู้สึกอะไรแบบไม่โอเคแต่ถ้ารู้สึกแบบว่าอยากคุยกันอย่างเงี้ยมันก็คงได้หรือว่าทำได้แค่มองอยู่ไกลแล้วก็มีความแคร์อยู่ห่างๆเงี้ย เสียมากกว่านะในเดือนธันวา ไพ่บอกแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำนะ Eight of Swords หนึ่งดาบ King of Swords ราชาถือดาบ Justice Have faith Wait for the one Fated relationship romance Remain positive Listen to your intuition ให้สาว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำหรือการตัดสินใจ แน่วแน่ที่จะทำนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คือต่อให้แบบว่า อีกฝั่งหนึ่งเขาจะอะไรยังไง จะรู้สึกหรือไม่รู้สึกอะไรอะแต่เราน่าจะต้องถามใจตัวเองก่อนว่าแล้วเรารู้สึกยังไงกับคนคนนี้ จริงๆความสัมพันธ์เนี่ยสมมติว่ามันยังมีความรักหรือความโรแมนติกอะไรกันอยู่ แต่บางทีการที่อีกฝั่งหนึ่งคนที่คุณนึกถึงเขาทำ ในแง่เนี้ยมันเหมือนเขากำลังทำให้คุณเห็นว่า ถ้า มีความรักแล้วถ้ามันไม่โอเคหรือถ้ามีความสัมพันธ์แล้วมันทำให้เจ็บปวดอ่ะ เขา ไม่ได้อดทนมากพอ ไปตลอดชีวิตที่จะต้องมายอมอยู่ในกับความสัมพันธ์อะไรในแง่นี้นะ บางทีอ่ะถ้ารู้ว่ามันยาก เราก็ต้องทำมันให้ได้หรือบางทีรู้ว่ามันควรทำอะไรก็ต้องทำในสิ่งที่มันควรจะทำแค่นั้นก็คือจบ ถ้าอยากให้คุณมองอะไรในแง่บวกนิดนึงบางทีอ่ะ คนคนนี้เขาอาจจะนิ่งอะไรกับเราไปก็ได้นะแต่เขาก็รอคนที่ใช่สำหรับเขาเหมือนกันมันไม่ใช่ว่าอีคนที่คุณคุยนึกถึงอยู่เขาจะอยากโสดไปตลอดชีวิตหรอกค่ะเขาแค่อยากได้ความรักที่มีความมั่นคงมีความตรงไปตรงมามีความเท่าเทียมซึ่งกันและกันก็แค่นั้นเองถ้าคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยคุณอยากจะให้ความเท่าเทียมอะไรกับเขาหรืออะไรยังไงหรือต้องการหาคำตอบความเท่าเทียมอะไรให้กับตัวเองคุณลองถามสัญชาตญาณของตัวคุณเองแล้วกันว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรทำไมความสัมพันธ์มันถึงได้แตกสลายอะไรได้ขนาดนี้เหตุของมันคืออะไรถ้าเราจะเปิดใจนะ บางทีอ่ะ คนบางคน งงอยู่นั่นแหละทำไมถึงไปทำไมถึงไม่ทักทำไมเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะเธอไม่อยากคุยอะไรกับฉันแต่ บางทีเราต้องย้อนดูการกระทำตัวเองด้วยว่า สิ่งที่เราทำมันถูกต้องแล้วหรือเปล่า ที่เขาต้องเสียใจมันเกิดจากอะไรหรืออะไรเงี้ยคือไอ้ที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรได้ขนาดนี้แล้วทำให้เราต้องรู้สึกว่าหนักจังเลยทั้งๆที่เรารักเขาแต่เราไม่รู้จะกลับไปหาเขายังไง แล้วมันมีวิธีการแก้ไขยังไงเราลองคิดดีๆสิถ้าเรายังรักเขาอยู่มันต้องทำได้ แต่เขารู้สึกว่า มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจมันขึ้นอยู่กับการ action ที่คุณจะทำกับเขาFated relationship เหรอ ถ้าคุณลองถามสัญชาตญาณตัวเองดีๆอ่ะจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้นะแต่มันต้องมีการแก้ไขอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันไปถึงจุดๆนั้นนะสิ มันต้องแน่นิดนึงอะค่ะ ถ้ารักจริงถ้ารู้สึกจริงๆก็ต้องสู้เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์แต่ถ้าเราไม่รู้จะต้องทำอะไรและเรายังอยู่ในที่ที่เดิม ยังคงไม่กล้าที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งความสัมพันธ์ก็ มีโอกาสได้ที่จะได้หลุดลอยไป เช่นกัน มาดูว่าความจากเขาถึง ธาตุน้ำนะ คุณคือความเสี่ยงที่ฉันพร้อมจะเสี่ยงเสมอเหรอ ฉันเอาคุณออกจากหัวไปไม่ได้เลยนะ ที่รักแค่บอกฉันทีฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน ฉันสงสัยเหมือนกันฉันดูเป็นอย่างไรในสายตาคุณ ความห่างไกลทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น เอาจริงๆนะก่อนหน้าเนี้ย คนคนเนี้ย เขาก็ดูจะทุ่มเทอะไรกับคุณนะเพราะเขาก็มองว่าคุณก็คือความเสี่ยงที่เขาพร้อมจะเสี่ยงเสมอ แต่บางทีความเสี่ยงเนี้ย มันเสี่ยงจนพังอะ พอสถานการณ์มันพังอะ มันก็รู้แล้วว่ามันควรเสี่ยงหรือมันไม่ควรเสี่ยงบางทีสถานการณ์ที่คนคนนี้เขาอยากจะเหมือนจะเรื่อยๆอะไรกับชีวิตอะไรเขาคือเหมือนเขาไม่ได้อยากจะคาดหวังหรือไม่ได้อยากจะต้องมานั่งกดดันอะไรอีกแล้วอะต่อให้เขาจะมีความคิดถึงหรือยังรู้สึกอะไรกับคุณอยู่เหมือนกันนะแต่เขาแค่มองว่า ถ้าเขาอยู่ในที่เดิมๆสถานการณ์เดิมๆอะเขาออกมาดีกว่าต่อให้เขาจะรู้สึกกับคุณก็เถอะ เขาบอกว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะจริงๆอะแต่ว่าเขายังมีเยื่อใยยังมีความรู้สึกกับคุณนะมันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะคิดถึงเขาอยู่เพียงฝ่ายเดียวเขาเองก็มีความคิดถึงอะไรด้วย และที่รักแค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน ให้สมมติว่าตัวคุณเองอะค่อนข้างจะมีความถูกใจหรือ เขาชอบคุณมากแหละ แต่เหตุการณ์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในแง่เนี้ยมันเลยทำให้แบบว่า ความเป็นคุณน่ะเขาก็เสียดายนะแต่ถ้าจะให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยๆพังๆอย่างเงี้ยมันก็ มันทรมานหัวนมอะคุณเข้าใจ feel ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าตอนนี้เขาดูเป็นอย่างไรในสายตาคุณ คือการที่เขาอะโฟกัสตัวเองการที่เขา อยู่ได้ด้วยตัวเอง หรือพยายามทำให้ตัวเองมีความสุข เพื่อที่ไม่ได้อยากอยู่กับความทุกข์ทรมานอะไรที่ผ่านมา เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณมองเขาเป็นยังไงในสายตาเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยในสายตาของคุณอะเขาอะดูเป็น ยังไงแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เขาเรียกนะเหมือนคุณกับเขาอะอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้ค่ะ หรือบางทีด้วยความห่างเหินกันไป ด้วยความที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารอะไรกันไป ความห่างไกลนี่แหละทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น ก็เผื่อว่าจะคิดได้หรือยังไง โอเค ราศีและดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์เป็นทวงกับชาวกองธาตุน้ำกรกฎมีพิจิก มาราศีเมษสกอร์ปิโอพิจิก เออธาตุดินมังกรประสบการณ์แซเทิร์นมังกรดิโอราศีสิงห์ยูเรนัสราศีกุม เมษ พิจิก มังกรประสบการณ์สิงห์แล้วก็กุม โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ่งกองเป็นกำลังใจสำหรับใครที่ซื้อ Super Thanks ให้สายสักขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย